วันนี้ นานิเพิ่งทำงานเสร็จนะครับ แล้วก็ คิดว่า มีเวลาว่างนิดนึงเลย จะมาขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่มา Happy Birthday นานิ ใน วันที่ 30 ตุลาคม ของปีนี้นะครับ ไม่ ค่อยได้ไลฟ์เลย ก็ พี่นัท ขอโทษนะครับพี่นัท ขอ วางสายแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้เป็น TikTok ใหม่นะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนะนี้จะย้ายจาก Account จริงนะครับ Account ที่เป็นนานิ อีกหนึ่งอันมาเป็น Account นานิ ตัวจริงเหมือนกันนะครับ เป็น Account นานิแล้วก็มาเป็นนานิ อันนี้นะครับ ซึ่ง นานิก็จะมาพยายามอัปเดต TikTok ใน อันนี้นะครับ อันที่ทุกคน กำลังเห็นนานิอยู่นะ อันนี้ไม่ใช่ปลอม <laughs> อันนี้ปลอมเหรอ อันนี้ไม่ใช่ปลอมนะครับ อันนี้ของจริงครับ อันนั้นจะย้ายจากแอคจริงมาแอคจริง ที่เป็นแอคใหม่ครับผม นะครับ ก็หลังจากนี้ทุกคนก็จะค่อยๆเห็นอันนี้เล่น TikTok ของแอคจริงอันนี้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าแอคนั้นก็ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ เดี๋ยว ถ้ามันมีงานหรืออะไรเงี้ย ก็ดูความเหมาะสมแล้วกันว่าเราควรลงแอคไหน แต่ว่า ด้วยที่ไหนนี้ต้องย้ายเพราะว่าแอคจริงอันนั้นอ่ะมันไม่สามารถ ทำงานบางอย่างได้อะไรเงี้ยอันนี้เลยต้องมาเปิดแอคใหม่เพื่อมาทำงานในแอค จริงอันนี้นะครับ ก็อันนี้คือ TikTok จริงๆนะครับ ที่เห็นอยู่คือนันนี้ตัวจริงนะครับ ไม่ใช่ใครที่อื่นนะนันนี้เอง ก็วันนี้นันนี้ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับของทุกคนที่มาอวยพรนันนี้ตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนันนี้ตื่นเต้นและดีใจมากๆนะครับ แบบ ดีใจมากดีใจมากๆจริงๆยอมรับว่าตอนนี้ยังอ่านไม่ครบนะครับ เพราะว่าวันนี้นันนี้ทำงานมาทั้งวันเลย ก็ เดี๋ยวหลังจากนี้ นานิจะไปนั่งทยอยอ่านให้ได้มากที่สุดนะครับก็แต่นานิเชื่อว่าทุกคำอวยพรของทุกคนเนี่ยมันเป็นคำอวยพรดีๆนานิก็ขอรับไว้แล้วก็ขอให้ทุกคำอวยพรของทุกคนเนี่ย ย้อนกลับไปหาทุกๆคนแบบร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับอะไรที่ทุกคนอวยพรให้นานิดีนานิก็ขอให้ทุกคนดีแล้วก็ดีไปด้วยๆกันนะ จะได้สุขใจสุขสบายใจไปด้วยกันใครขอให้รวยก็รวยไปด้วยกันใครมีความสุขก็มีความสุขไปด้วยกัน อันนี้แฮปปี้มากเป็น อะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ทุกคน พยายามทำ สิ่งน่ารักน่ารักให้นานิอะไรเงี้ยในหลายๆโปรเจกต์เพราะว่าอย่างนานิก็เห็นได้เห็นมีโอกาสเห็นโปรเจกต์ ที่คนเอาไปขึ้นโปรเจคเตอร์ไม่ใช่โปรเจคเตอร์เขาเรียกว่าอะไรครับ เรียกไม่ถูกละเขาเรียกว่าอะไรนะครับขึ้นแบบ เป็นจอครับขึ้นแบบเป็นจอแล้วเป็นภาพเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยที่แต่ละที่อะไรเงี้ยแต่ว่านานี้แบบอยากไปเก็บมาก แต่ว่าขอโทษด้วยที่แบบไม่สามารถไปเก็บได้เพราะว่า ด้วย ระยะเวลาแล้วก็ระยะทางแบบหรือการทำงานอันนี้มันทำให้แบบมันไม่ตรงเวลาที่จะสามารถไปเก็บได้อะไรเงี้ยแต่ว่า ขอบคุณจากใจเลยครับแบบ นานี้เห็นมันแล้วก็นานี้อยากขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับแบบ ถ้า ใครที่ทำโปรเจกต์ให้นานี้นะครับแบบไม่ต้องเสียใจนะนานี้รับรู้ในสิ่งที่ทุกคนตั้งใจนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณมากเลยครับดีใจมากครับที่ อยากให้ของขวัญนานี้ แล้วก็นานี้ได้รับมันสำหรับทุกๆคนเลยแล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องคือช่วงนี้นานี้ไม่ค่อยได้มาแกะของขวัญใช่ไหมครับเพราะว่า นานี้ ได้ของขวัญ มาใช่ไหมแล้วก็ มันทำให้ ที่อยู่ในห้องของนานี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้นานี้มีชีวิตในห้องนี้ได้อย่างปลอดภัยไม่ใช่ปลอดภัยอย่างสุขสบายอะไรเงี้ยมันจะทำให้นานี้อึดอัดนานี้เลยต้องไปไว้อีกที่หนึ่งนะครับไว้อีกสถานที่หนึ่งเพื่อ นานี้จะได้ไปเปิดของขวัญที่นู่นอะไรอย่างงี้ก็ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวนานี้ว่างๆเนี่ยเดี๋ยวนานี้จะมาไลฟ์เปิดของขวัญให้ทุกคนดูในสิ่งที่ทุกคนเอาให้นานี้โอเคไหมครับ โอเคนะ โอเคเก่งมาก โอเคขอบคุณครับขอบคุณที่เข้าใจนานี้นะครับอยากมาเปิดให้ทุกคนเหมือนกัน พูดคนเดียววันนี้พูดคนเดียวดูเก่ง ก็ อีกหนึ่งอย่างก็ยังไม่ได้พูดเลยขอขอบคุณโปรเจกต์ วันเกิดวันนั้นที่ทุกๆคนได้มาหานานี้นะครับแบบ ตื้นตันมากมัน เห็นอะไรในหลายๆอย่างเห็นรับรู้ถึงความรู้สึกแบบ ที่ทุกคนแบบอยากมอบให้นานี้อะไรเงี้ยที่ทุกคนแบบนำของขวัญมาให้บางคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือบางคนเดินทางมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็ มันแบบนั่นแหละมันดีมากๆเลยครับแบบขอบคุณที่แบบมา ขอบคุณบ้านฮิรันกิจแฟนคลับอะไรเงี้ยครับที่มาทำให้เกิด แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับที่มาร่วมทำให้เกิดแบบโปรเจกต์วันเกิดนานี้ที่ทำให้นานี้ได้มีโอกาสมาเจอทุกคนได้มีโอกาสมาพูดคุยกับทุกคนถึงแม้ว่าบางคนจะยังไม่ได้ มาวันเกิดนานี้ปีนี้เพราะว่าไม่สามารถลงทะเบียนได้อะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวรอปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไปเพราะว่า อันนี้ก็จะยังมีอายุ29หรือ30อะไรเงี้ย มันก็ยังมีโอกาสที่เราจะได้เจอกันอย่างน้อยเราก็ได้ติดตามผ่านหน้าจอสี่เหลี่ยมนะครับถึงแม้ว่า ตัวจริงกับในจอสี่เหลี่ยมมันจะดูตรงปกบ้างไม่ตรงปกบ้างเนี่ยแต่ก็ขอให้ทุกคน ได้พูดคุยกันอันนี้เท่าที่อันนี้ทำได้แล้วก็ จะไม่ทำให้ทุกคนเสียใจนะครับแบบขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้นันนี้เป็นทุกกำลังใจที่ พูดดูพูดวนไปใช่ไหมครับมันอึดอัดในใจครับมันเยอะมาก แต่จะพยายามพูดให้เข้าใจ คือจะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ผิดหวังกับการที่พยายาม support เราแล้วเราตัวนันนี้เองอ่ะจะพัฒนาด้านหน้าที่การงานหรือพัฒนาตัวนันนี้เอง ให้ดีที่สุดเอากำลังใจตรงนี้มาพัฒนาให้ทุกผลงานในอนาคตโอเคไหมครับ โอเคขอบคุณมากครับ ก็ดีใจครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันดีนะครับขอให้ทุกคนช่วยร้องเพลง Happy Birthday ให้นันนี้ครับ มาครับยืนเลยครับร้องเลยร้องเลยอันนี้ฟังอยู่ ขอบคุณครับ ดีมาก น่ารักมากเลยทุกคน <laughs> ขอบคุณมากนะครับเก่งมาก ทุกคนร้องได้เลยนะแบบมันไม่มีเพี้ยนไม่มีอะไรมันได้ยินมันดีครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันดีครับ ขออีกหนึ่งครั้งครับทุกคนช่วยร้องเพลง Happy Birthday ให้นันนี้ครับ จะหมดวันแล้วครับ ขอบคุณครับนี้จะขอพรต่อหน้าทุกคน ขอบคุณมากครับ โอเค แล้วก็ จริงๆมันก็คือเรื่องขอบคุณแหละจริงๆก็คือเรื่องขอบคุณอ๋อแล้วก็ใครที่ได้กระเป๋าฮันน่าไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับชอบไหม ขอบคุณทุกคนที่ ใครที่ได้ของแล้วรู้สึกชอบนันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนฮันน่าแล้วก็สนับสนุนตัวนันนี้ไปด้วยขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ขอให้ใช้งานได้อย่างรักษาปลอดภัยดูแล ให้กระเป๋าอยู่ยงคงกระพันกระเป๋าชิ้นนี้จะทำให้ทุกคน สามารถขนสัมภาระ ไปได้ทุกที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวฮันน่าจะมีอัปเดตเร็วๆนี้นะครับสำหรับ ชิ้นสุดท้ายในปีนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยว กำลังเร่งทุกอย่างอยู่ โอเคไหมครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับทุกคำ Happy Birthday นะครับ นันนี้อาจจะดูพูดวนไปนะครับเพราะว่านันนี้ไม่มี อะไรมาให้ทำให้ดูแต่ว่านันนี้จะพยายามพูดไม่ให้มันขาดสายนะครับเพื่อจะให้มันไหล ไหลไปเรื่อยๆ ถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็อย่าโกรธกันนะครับ แล้วก็ จริงๆ มันมีอีกหนึ่งเรื่องที่นันนี้ทัดใจมากๆครับนันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนนันนี้เองครับก็สกายครับนันนี้จะมาเล่าเรื่องสกายแต่ว่านันนี้ขอไม่ขอบอกแล้วกันว่าสิ่งที่เพื่อนให้หรืออะไรทำให้ต่างๆอ่ะ ให้อะไรเงี้ยเพราะว่านันนี้อยากให้เป็น เรื่อง ถ้าเพื่อนอยากเล่าก็ให้เพื่อนเล่าเองดีกว่านันนี้ไม่กล้าไปบอกเดี๋ยวแบบเป็นความไม่สบายใจเขาอะไรเงี้ยก็ให้มันเป็น ที่เรียกว่าอะไรดีเป็นสิทธิส่วน บุคคลของเพื่อนละกันโอเคไหมครับนะอันนี้เล่าที่เราเพราะว่าอยากแชร์มุมที่เรารู้สึกดีให้ฟังนะครับก็ จริงๆอยากขอบคุณเพื่อนมากเพราะว่าไม่คิดเลยว่าเพื่อนจะมาเซอร์ไพรส์แบบแล้วก็ของขวัญที่เพื่อนให้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ในนี้ประทับใจมากแบบประทับใจหนึ่งแบบประทับใจเลยอ่ะคือแบบ คือเราให้แล้วก็แบบเฮ้ย แล้วหลังจากนั้นอันนี้ก็ไปถามเพื่อนเพื่อนก็แบบเพื่อนเขาก็บอกขั้นตอนว่าเนี่ยเขาไปแบบนั้นแบบนี้นะเขาแบบนั้นแบบนี้แล้วแบบ เขาวางแผนมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกแบบ มันคือความตั้งใจที่แบบขอบคุณอยากขอบคุณอะไรเงี้ยแล้วก็ มีอีกหนึ่งอย่างที่เขาก็เล่ามาว่าจริงๆอ่ะเขาอยากให้อีกหนึ่งอย่างอยากให้อีกสิ่งหนึ่ง แต่ว่า ทุกอย่างมันหมดไปละอะไรเงี้ยมันไม่ทันอะไรเงี้ย แล้วเขาก็พูดหนึ่งประโยคที่แบบ มองแบบผมมองในตาเขาแล้วเขาก็แบบมองแบบมองในตาผมอะแล้วคือ เขาพูดมาหนึ่งคำที่แบบโห ตอนนั้นผมขนลุกมาก แบบ ขออนุญาตอุทานนะครับขอพูดไม่ดีนิดนึงนะครับถ้าเด็กฟังอยู่นะ ขอพูดแค่หนึ่งคำนะแบบตอนนั้นนะครับในเหตุการณ์คือแบบผมแบบนึกในใจนะแบบเชี่ย แล้วคือแบบ ตอนนั้นผมแบบแม่งคอแล้วแบบ ไม่คิดว่าเพื่อนจะพูดคำนั้นออกมาคือแม่งมันดีมากแล้วผมรู้สึกแบบ อันนี้คือโคตร respect สำหรับคำพูดนั้นผม happy มาก ขอบคุณเพื่อนนะวันนี้มาเล่ามุมอาจจะฟังผมไม่อาจจะไม่สามารถแชร์ได้ 100% แต่ว่า อยากจะแชร์สิ่งดีๆ ที่แบบเพื่อนเพื่อนนั้นตั้งใจให้มาแบบดีใจมากครับขอบคุณ เพื่อนอีกหนึ่งครั้ง แบบเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ เป็นคำพูดที่ เป็นความฝันแบบบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่คิดว่าเขาจะพูดออกมาจากใจของเขาแล้วก็พูดกับผมผมแบบเชี่ย respect แบบทัดใจมากแล้วก็ผมอยากให้สิ่งนั้นเป็นจริงมาก ขอบคุณมาก <coughs> ทำไมเฮ้ย ครับผมอีกหนึ่งครั้งก็ จริงๆอันนี้คิดว่าจะมาเล่น กีตาร์ให้ฟังนิดนึงนะครับแต่ว่า <laughs> พอดีคือวันพรุ่งนี้อันนี้ต้องตื่นเช้ามากๆนะครับเช้ามากแบบมากเลยแล้วก็ ไม่ช่วงนี้อันนี้แบบ ค่อนข้าง ตารางแน่นนิดนึงอะไรเงี้ยต้องหลายๆงานก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลา มาไลฟ์หรือมาเล่นอะไรต่างๆให้ทุกคนดูอะไรเงี้ย ก็นั่นจริงๆก็แค่อยากมาขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณมากๆสำหรับ ทุกคำอวยพรนะทุกคำอวยพรไหนจะพูดวนทุกคำอวยพรทุกโปรเจกต์ที่ทุกคนตั้งใจทำให้ไม่ว่าจะตั้งแต่แบบเรื่องทำบุญเรื่องบริจาคเรื่องช่วยเหลือต่างๆเรื่อง คือมันมีแต่สิ่งดีๆที่ทุกคนทำให้อะไรเงี้ยแบบอยากขอบคุณมากครับไหนจะคาเฟ่ต่างๆด้วยอันนี้ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนไม่ต้องคิดนะว่านันนี้จะเห็นโปรเจกต์ไหมไม่เห็นโปรเจกต์ไหมนันนี้เห็นแน่นอนครับเพราะว่า นันนี้ก็จะเข้าไปดูในชื่อ #ฮิรันกิจเนี่ยก็จะเข้าดูคำอวยพรเข้าดูสิ่งที่ทุกคนทำให้อะไรเงี้ยก็ ขอบคุณมากบางคนแบบยอมเสียสละอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้นันนี้มีความสุขอะไรเงี้ยก็ ขอบคุณมากนะครับทุกอย่างที่ทุกคนทำแบบ จะด้วยแรงหรือด้วยใจนันนี้จะไม่ให้ทุกคนทำไปมันเสียฟรีๆแน่นอนแบบนันนี้รับมันไว้ข้างในนี้โอเคไหมครับ นะครับ ก็หลังจากนี้ขอให้ทุกคนพักผ่อนนะครับแล้วทุกคำอวยพรที่ให้นันนี้มาขอให้ ย้อนกลับไป10เท่า100เท่า1,000เท่าให้ทุกคนเลยนะให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆ ดังสิ่งดีๆที่ทุกคนตั้งใจให้นันนี้ให้มันดีดีกลับไปเหมือนที่ ทุกคนให้นันนี้ให้มันดีกลับไป พูดไม่ค่อยถูก อ่ะหนึ่งสิ่งที่มาสัญญาในอนาคตข้างหน้าก็เดี๋ยวมา ร้องเพลงให้ฟังเดี๋ยวนันนี้มาเล่นกีตาร์ให้ฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาแกะของขวัญให้ดูอะไรอย่างนี้โอเคไหม โอเคนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณอีกทีนะครับขอบคุณมากนะครับราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับใครพักผ่อนก็พักผ่อนเยอะๆนะครับ พรุ่งนี้ใครไปทำงานก็สู้ๆนะครับ ส่ายหัวทำไมอ่ะ อ๋อโอเคครับ เฮ้ย อย่านะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อ่ะก่อนไปครับนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ขอให้ทุกคน วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ช่วยร้องเพลง Happy Birthday ให้นานินะครับ ขอบคุณครับ